เกือบแล้วนะ เหลืออีกประมาณ 2-3 อย่าง แต่เรายังต่อเวลากันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับรางวัล โทรศัพท์มือถือ 3 เครื่อง โอเคไหม ส่งบัตรกันยัง บัตรใหญ่นะคะ บัตรเล็กไม่ต้อง แต่ถ้าจับได้โต๊ะไหน โต๊ะนั้นรวม เราจะจับเบอร์ให้ แต่ถ้าโต๊ะเดียว เจ้าของเดียว เราจะจับคนเดียวคือใบใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์อีกเพลงหนึ่งนะคะ โสเชียนโส โสเชียนโสนะ แล้วก็จับฉลากทีนึงก่อน แล้วเดี๋ยวจะร้องเพลง
มองกล้องครับ หนึ่ง สอง สาม แลกใบ
ร้องก่อน ร้องก่อน
หนึ่ง สอง สาม โอเค
จับฉลากเตรียมไว้ไม่เป็นไร ซาซิมร้องก่อน ลูกเปลี่ยนนะคะ ลูกเปลี่ยน
送你送到小城外，有计划有交代，谁让你是百花开？路边的野花不要采。记着我的情，记着我的爱，记着有我天天在等待，我在等着你回来，千万不要把我来忘怀。送你送到小城外，有计划有交代，谁让你只是百花开？路边的野花不要采。记着我的情，记着我的爱，记着有我天天在等待，我在等着你回来，千万不要把我来忘怀。
送到小城外，有计划有交代，虽然已经百花开。路边的野花不要采。记得我的情，记得我的爱，记得有我天天在等待，我在等着你回来，千万不要把我来忘怀，千万不要把我来忘怀，把我来忘怀。